ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ สัจธรรม อย่างหนึ่งที่เราทุกคนต้องยอมรับ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ ค่อยจะชอบต่อการที่จะไปเจอเจอกับมัน ไม่ว่าจะเป็นในช่วงระยะเวลาขณะนี้หรือในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ สัจธรรมตัวนั้นก็คือความตาย ท่านทั้งหลายที่เคารพครับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้บอกให้เราได้รู้ ว่ากุลุนัฟซินซาอิกอตุลเมาตทุกชีวิตจะต้องได้ลิ้มรสได้ลิ้มลองความตายแน่นอน ในอิสลามได้กำหนดเรื่องตรงนี้เอาไว้และก็ได้มีการชี้แจงถึงขั้นตอน ของบุคคลกว่าจะตายจนกระทั่งไปถึงหลุมศพ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับในทันทีที่วิญญาณออกจากร่าง มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวเอาไว้ว่า จะมีเสียงถาม ผู้ที่วิญญาณเพิ่งออกจากร่างว่า ท่านได้ทิ้งดุนยามาหรือดุนยา ได้ทิ้งท่านไป อันนี้เป็นคำถามคำที่หนึ่ง ท่านทิ้งดุนยามาหรือดุนยาได้ทิ้งท่านไป คำถามตอนที่สองก็คือ ท่านรวมดุนยา หรือดุนยารวมท่าน ตัวท่านเองท่านผนวกว่าดุนยาเป็นของท่านหรือดุนยาเขาถือว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งของดุนยา ประการที่สามถามว่า ท่านเป็นผู้ฆ่าดุนยา หรือดุนยาเป็นผู้ฆ่าท่าน ทั้งสามคำถามนี้ เป็นคำถามที่ในทันทีที่ทุกชีวิตเมื่อวิญญาณออกไปจากร่างก็จะถูกถามสามคำถามนี้ในทันที และหลังจากที่วิญญาณออกจากร่างแล้ว เราก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ ผู้คนที่เขายังไม่ตายเขาก็จะเอาเราไปอาบน้ำ ในตอนอาบน้ำเนี่ย ก็จะมีเสียง ถามคนตายต่อไปอีก สามคำถาม ถามว่า ไหนเล่าร่างกายของท่าน ที่เคยแข็งแรงเหลือเกิน ทำไมวันนี้จึงอ่อนแอ และไหนเล่าลิ้นของท่านที่เคยพูดจาได้ฉะฉาน เคยใช้ลิ้นประหัตประหารเคยใช้ลิ้นพูดดีเคยใช้ลิ้นทำทุกอย่าง ทำไมจึงนิ่งเสียวันนี้ และไหนเล่า หูของท่านที่เคยได้ยินเรื่องโน้นเรื่องนี้ วันนี้ทำไมมันจึงหนวก ท่านทั้งหลายครับ นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นในช่วงที่ เรา กำลังถูกอาบน้ำ และก็เมื่อ เสร็จสิ้นจากการอาบน้ำแล้วเขาก็จะนำเราไปกะฟัน พอไปถึงเวลากะฟันก็จะมีเสียงถามมาสามประโยคสามเรื่องสามราวอีกเหมือนกัน เรื่องแรกถามว่า เรื่องแรกมีเสียงพูดมาว่า ช่างเป็นวาสนาของท่านเหลือเกิน หากว่า ท่านจะได้อยู่เคียงข้างพระเป็นเจ้า และช่างเป็นการโชคร้ายของท่านเหลือเกินหากท่าน จะต้องได้รับความโกรธกริ้ว จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย เป็นวาสนาของท่านเหลือเกิน หากสถานที่พำนักของท่านหลังจากนี้คือสวงสวรรค์ แล้วก็เป็นความโชคร้ายของท่านเหลือเกิน หากสถานที่พำนักของท่าน หลังจากนี้คือขุมนรก